อัดละ
ไหนโผล่มึงโผล่มาก่อน
เฮ้ย
ระวังระวังเว้ยระวังนะเว้ย
ใครเปิดไมค์ค้างไงสัตว์ เฮ้ย
ไปโหลดไปโหลด
ใครเปิด
น้ำเลยน่ะ
เต่ามึงเปิดไมค์ค้างเหรอ
เออกูกดคลิปไว้ กดคลิปไว้เลย
มันเข้าเสียงมันเข้าไอ้สัตว์
โอ้โหได้เสียงนิดหน่อย
เสียงมันเข้าเต่า
เฮ้ยช่วยกูหน่อยเฮ้ย
โอ้มึงไม่ได้ปรับเป็นฮาร์ดไซบ้างหลังมาแล้วเต่าหลังมาเต็มเลยหลังมึงมาเต็มเลย
กูตายไปแล้ว
เอากูบอกว่าหลังมึงมา เอา อะไรไม่ไปดักล่ะ
มาแล้วเตาขอมึงมาขอมึงมาก็มากลางมาก็มา
ลงเล่าอ่ะเอา กูบอกว่าหลังมึงมาอู้
เออแหละ
มาแล้ว
เดี๋ยวมึง ทำได้หล่อเลยเพื่อน
มันยิงทะลุได้มันยิงทะลุได้
ไม่ไปแฟนไม่ไป
มันยิงทะลุได้ อู้
กดดันขวา
กดดันพ่องกูเป็นกูยิงได้แล้ว
มาแล้วบุญมาหา
เห็นไหมโอ้โห อ่อง เป็นกูยิงได้แล้วเมื่อกี้นี่ เนี่ย เมียงเอ้ยมึงนี่ ชอบ
ไอ้เนี่ย
ตายอีกโง่อีกใช่ไหม ลงบีแล้วลงบีแล้ว ตายหนึ่ง
โอ้ยขึ้นนานแล้วขึ้นนานแล้ว
มาแล้ว ยูบีพองตัวหนึ่ง โอ้ยแหลกคลิปหายเลยสัตว์
มึงไม่คิดจะไปช่วยเขาหน่อยเหรอเปิ้ล
กูรู้ว่ามันเอาอยู่ไง
อ๋อเอาไว้ใจเพื่อน
เออไว้ใจลูกทีม
ไว้ใจมากแม่งก็ไม่ดี
เล่นรถเล่นรถไปเนี่ย เล่นคิดรถไปเนี่ย เอาเล่นนักเล่นไป ภารกิจเสร็จแล้ว เฮ้ยมึงไม่ดูตรงนี้
เดี๋ยวกูดูให้เดฟทางเนี้ย
เอาไปเก็บอะไรดิ
โห ยิงแม่งโคตรโกง
ไอ้เหี้ยกูว่าทีมเดียวกันไอ้สัตว์
ยิงแม่งโคตรโกงโอ้โหคิดว่าทีมเดียวกัน ยังไงคือคิด อะไรคือคิดว่าทีมเดียวกัน
เออเมื่อกี้ก็ได้มันทีมเดียวกันไง
อะไรคือคิดคือทีมเดียวกันนะ ดูสกอร์ไหม
เออกลางเข้าอยู่ปล่อยกลางปล่อยกลางปล่อยกลางนะ กลางปล่อยกูเอาบอยอยู่
อ๋อตัวโบเต็มแมงโคโนดเด้อ
มาแล้วมาเต็มเลย
เนี่ยตัวโบเต็มอ่ะแมง เนี่ย
อีกตัว
F F F ยัง
ไม่หลังมึงไง
ไปบีไว้เลยปะบีไว้เลยปะ
หลังมึงอะ หลังมึงอะ
เราไปอะบีไว้นะ
หลังหินพ่อง เอาตายตายเอาตายไอ้สัส
มันไม่มีอะไรเลยแค่นี้ บีไว้นะ
มันไม่สู้ไงฆ่าตัวตายไงไอ้สัส รู้ว่าไม่สู้ ออกเหี้ยอะไร ตามึงดีปะเนี่ยเหี้ย
โอ้ยมาตายแค่นั้นเอง เอาดิ
นายบอก เหมือนโป
ไอ้เหี้ย โอเอแล้วละต้องโอเอละ ปล่อยมันเล่นไป
ว่ามันทำได้ว่ามันฉลาดพอ โอ้สามตัวเลยในห้องอ่ะ มุดมาแล้วสองตัวบันได
เอียงวิดีโออ่ะ ก็บอกกูพอง
ยังเป็นเลย
หนีพอง
เฮ้ยอย่างน้อย
นี่กูไม่กดดันเนี่ย แต่ใช่ไงกูเล่นสไนป์
โหลดแล้ว
หมอนี่คิดไม่เล่นนี่หมอนก็ไม่ต้องไม่ต้อง
ระหว่างที่โหลเว้ย
เล่นโอเอก็ได้
เฮ้ยเอาหน่อยดิวะ
เราแล้วไม่พอสุดแล้วเพื่อน
เขาเล่นแล้ว
หัวเราะนี่5-4เองเลย
5-0ยังไง 5-1มาเล่นโอเอละ
โอ้ นี่คือเหมือนกับมะขาม นี่ คืออะไรตัวอะไรกันเนี่ย
เอ้า ยิงมาตาย
ไก่ที่เราเดี๋ยวเราถอยก่อนนะต้องมีแบบ ตั้งหลักก่อน
วางหวา หมอนมากวางเลย ที่หมอนโชว์ไม่ชอบวางปกติ
แกมือสั่นต่อให้เขานี่ โอ้รู้ไม่ดีไว้เลย
เอาหมอมึงเรียนออกมาวางเออยิงดิ
วางเองนะ
วิ่งไปดีเต่าเออ
หลัง
สวยตัวเดียวเว้ย
หลัง
ไม่
เอา
แรกเอาไว้
ตายปะเนี่ยตายแล้วละบีซากตัวนึง
มีซากตัวนึง
ขึ้นมาอีกขวามือ หยับโอ้ตายกูว่าแล้วกู
มีซาก
โอ้
มีซากซากเหี้ยเลย
เนี่ยแม่งคนเจ็บ
มาแล้ว ลงห้องกลางแล้วเฮ้ย
อนุบาลขี่ควายมา
ไม่ทันแล้วล่ะ
เฟิร์สซื้อเลยเฟิร์สซื้อของ
เออซื้อเลยของพี่นี้ว่ะ
หนีมาเลยคิดไม่คิดดูเขายังเล่นโหดกว่ามึง
แต่ว่าซีรีส์นี้เราไม่สนใจไงเฟิร์ส
เอาคิดจุมาเล่นนี่มันคิดจุมาเล่นนี่
ไม่กูไม่ซื้อกูเปิดเยอะนานแล้วไง
นั่นแหละอยู่ตัวเอไปมึง
กูเนี่ย
นั่นแหละของแรง
กูอยากเจาะบีว่ะบีอยากเจาะ เจาะเอก็ได้เว้ย
เลี้ยงต้องเลี้ยงอยู่
ดูดีเลย ดูดีด้วย
บุกไว้วะ
พ่อมึงเลยสองขา
นี่เนี่ยมันจะออกประตูเนี่ยเฮ้ย เออ
เฮ้ยยิงว่ะเออคือไปยิงเลย
เคาน์เตอร์ไอ้ซัดไม่เห็นเหรอวะ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ต่อเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เอ
อะไรคือเคาน์เตอร์เออวะ
วางเลยสามคนเอาหนึ่งคนเนี่ย
เคาน์เตอร์เพนบ่ วางไหนเฮ้ยวางไหน
สามคนเอาเอ้ยอยู่ห้องกลางกลาง
วางเลย
กลาง กลาง เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ขนาดตัวเต็มแมงคน
เซ็ตทันบ่
ก็ยิงหัวตายวะ
อะไรวะสามคนเอาไม่อยู่
คือยิงหัวใจวะ
หมอน
ดูเขาแน่ก่อนได้หรือ
มึงก็ดูซ้ายดูขวาดิแต่ละคนน่ะไอ้สัตว์เอ้ย ไปดิต่อ
เก็บสามไม่ได้อะไรเหี้ย
ว่างไหวครับ
เฮ้ยเกือบไม่ไหวเกือบเบิร์ด
เออ
เก็บสามอ่ะ
เอาวะให้หมดให้หมดเอาให้หมดไอ้สัตว์
เก็บสามอ่ะเก็บสาม
มึงแหวกไปมึงดูถ้าเข้าห้องกลางมึงดูซ้ายดูขวาดิสัตว์ ไม่ใช่ดูซ้ายก็ดูซ้ายมึงทุกคนไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยเนี่ยเสียงของ
สุดท้ายแล้วเว้ยตัดสินแล้วนะเว้ย โอ้กลางสองตัวเลยนี่ กลางดีๆอ่ะให้ดีนะ ดีตัวเรียบ สองตัวเลยเฮีย
โอ้ย ไปสัตว์